ดึงลงมาที่เนินดึงลงมาที่เนินอย่าไปเล่นบนเนิน
เล่นเรียบๆดี
เฮ้ยเฮียเพื่อนตาย โอ้โหเฮียเพื่อนตายกองนี้หมดเลยสัตว์ ตายไหม ไม่ตายหรอก ตีไม่โดน แต่กูอะตื่นมาน่าจะตายสัตว์ ชูเพื่อนก่อนชูเพื่อนก่อน
ยิงให้ผมยิงให้ผม
ไอ้เฮียกูแหลก เฮียไอเบสตกสัตว์ คลองเนินก่อนชูเพื่อนคลองเนินก่อนคลองเนินก่อนคลองเนินก่อนชูเพื่อนคลองเนินก่อน
เฮ้ยไม่ได้
เฮ้ยรีวอได้รีนะ
ลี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 
รีวอหน่อยรีวอหน่อย
เฮียแหลก
รวมปุ๊บ
ไอ้เฮียแหลกจัด
มีคนไหลไปในน้ำป่ะ
เพื่อนตายไปตรงไหนดูดิ
มีในน้ำในน้ำ
ครับมันต้องอ้อมไปว่า
อ้อมไปฝั่งขวาอ้อมไปฝั่งขวาอ้อมไปฝั่งขวา
พี่ชิโร่นี่หว่า
ไม่เดมมันจะไปชุบเพื่อน
สองคนเลยป่ะ
มันจะไปเอาศพพี่ชิโร่มั้ง
ใครเห็นเพื่อนไหลตามน้ำอ่ะหยิบเพื่อนคนหนึ่ง
เพื่อนอยู่ไหนวะเฮ้ยอย่าเพิ่งวิ่งไปไกลดิไกลเกินไกลเกินกลับมาก่อนกลับมาเล่นตรงรถนี้กลับมาเล่นตรงรถนี้ดันดันดันที่รถดันที่รถมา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 ดัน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 
ได้
ดันไม้ดันไม้หน้าหนัดรับหน่อย
รับไว้รับ
โอ้ยเหี้ยเอ้ยแม่งดันมาตรงเนินตรงนี้ ไหลไหลไหลตัวกูไหล
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยเล่นได้เล่นคนนึงนะอย่าชุบหมด
สวยเนวเอาเวทไปเอาเวทไปเอาเวทไป
ดิดได้ไหมดิด
มึงต้องดึงไอ้เหี้ยเวทออก
ชุบไอ้ปาร์คอยู่นะช่วยปาร์คอยู่นะปาร์คชุบแล้วไม่ต้องชุบ
ไปลงอย่างเดียว ชีวิตกูโคตร slow life อะเวลากูอยู่ในน้ำอะเหมือนกูเป็นนั่นน่ะ
เฮ้ยยังไม่หมดนะเพื่อนแย่นะเพื่อนแย่นะ เพื่อนแย่นะ เร็วเร็วรีบดันช่วยเพื่อน ช่วยเพื่อนหน่อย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 เดี๋ยวช่วยเองชิโร่เล่นไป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 
หัวส้มอ้อมหลังครับลงจะไปเอาตัวเพื่อนตรงท่อ
เห็นแล้ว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 ไปไปเล่นกันไปเล่นกันไปเล่นกันสองคน ปล่อยเพื่อนเล่นตรงนั้นไป บูทไปมาตินไอ้บูทไปมาดิ บูทไปบูทไปบูทไปบูทกูไป โอ้ยเหี้ยเอ้ย ตรงนั้นยังไม่หมดเลยนะ ต้องกลับไปเล่นกับเพื่อนก่อนเอาเคลียร์ตรงนี้ให้หมดก่อนก็ได้ ตรงนั้นน่าแย่เหมือนกัน ไปเล่นกับเพื่อนก่อนไปเล่นกับเพื่อนตรงนู้นก่อนตรงนู้นก่อน เพื่อนตรงนั้นตายเยอะนั่นน่ะแล้วเพื่อนยืนในวิเคทำไมวะน่ะโอ้โหกิฟยาชุบกัน ไปเล่นกับเพื่อนไปเล่นกับเพื่อนตรงนู้นไอ้เหี้ยเว้นมันต้องล่อหมดเลยสัตว์ ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย โอ้โหไอ้เหี้ย
ชุบหน่อย เฮ้ยโทษครับ
นิวเล่นไปนิว
ฮัลโหลฮัลโหลมาจับกรุ๊ปเลยมาจับกรุ๊ปหน่อยแยกกันแล้วมาจับกรุ๊ปเล่นกันหน่อยมาจับกรุ๊ปหน่อยจับกรุ๊ปหน่อย เนี่ยเกาะกันตรงรถเนี่ยเกาะกันตรงรถ
เล่นมีดปิดน่ะ
วงไฟมันตื่นตลอดเลยพวกมึง
เอ้ยมึงเอาตัววงไฟมันดิเฮียเนี่ย
ไปตรงท่อข้างหลังไปเล่นข้างหลังเลยดิแบ่งเล่นข้างหลังหน่อย
กูเองคนเนี้ย
ถือมีดเลยพวกมึงถือมีดหมดเลยถือมีดหมดเลยถือมีดหมดเลย
เอาให้หมดก่อนเอาให้หมดก่อนเอาให้หมดก่อนเอาเลี้ยวผ่านเอาเลี้ยวผ่านให้หมดก่อน
ได้ท่อ
เฮ้ยมันชุบอ่ะมันชุบอ่ะมึงเห็นไหมน่ะ ปล่อยมีเล่นปล่อยมีเล่น โอ้ยเหี้ยเอ้ยตีหมดเลยสัตว์
ปิดเลี้ยวปิดเลี้ยวผ่านก่อน
ตรงกลางตรงกลางพี่เบลลี่อีกคนนึง
วันเดียวเดี๋ยวพี่เอง พี่วันเดียวเองไปเลย
ปิดเลโอพาดก่อนปิดเลโอพาดก่อนสวยหมดยัง
อีโก้ในตัวเอง
โอเค
ดูในหลุมนี้ในหลุมนี้ใครแอบไหมวะหลุม
เฮ้ยแบ่งยาชุบกันนี้แบ่งยาชุบกันใครยาชุบเหลือเลขอะไรเอาเลขอะไรเบลลี่
เลข145ครับ
327
14แต่ว่าเพนเหลือ
รีวอลด้วยรีวอลด้วย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมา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 
มาตั้งโซนตั้งโซนตั้งโซนเล่นดี
เล่นไปเล่นไปน้องสวยตีไปตีไป
หลบหลบหลบอีโก้พี่มาอีโก้กำลัง
ตัวชุบไปไหน
ไปเอามาไปเอามาไหนไหนไปเอาศพเพื่อนมา ไหนไหนไปเอาศพเพื่อน เหี้ย ชุบดิชุบดิชุบดิ สวยสวยสวย
มึงหลบไปอีโก้กำลังมามีอีกไหม
หมดแล้ว
กิโลพี่
หมดแล้ว
เดี๋ยวกูซ่อมเอง
เฮียตอนลุงสั่งให้กูลื้อกูเอาหมดเลยนะไม่ชุบ ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งพูด
แข็งจัดแข็งจัดแข็งจัดเอาศพไปช่วยเอาศพเขามารวมๆกันให้หมอช่วยดิ เดลผัดไม่ใช่ไฟแข่งแล้วนะ ตรงเนี้ยตรงโดนา เราลีกันโหดสัตว์นะ ผมบอกให้เฮียเราโดนกลืนแล้วนะ ที่เราชนะได้เราลีนะ ต้องมีตัวชุบแล้วนะน้อง เดี๋ยวผ่านเนี่ย ไม่อันนี้มันคือเซตนักรบก็ถูกต้องไว้ก็ถูกแหละ แต่ว่าอย่าลืมว่ามันมีตัว sup ด้วยไงกูอย่าลืมดิผมมี3 sup นะตรงเนี้ย มีแบลลี่ มาติน ไอ้ไนท์ คือต้อง แตกออกนะ ไอ้ไนท์เนี่ยเป็นคนที่เล่นมีดเก่ง ไม่ค่อยตายเพราะไม้ ไอ้แบลลี่มาตินเนี่ยก็น่าจะโดนอยู่เหมือนกันแต่ไอ้ไนท์เนี่ยชุบเก่ง เอาตัวรอดเก่งวิ่งแบบไอ้นี่ได้ดีมาตินก็วิ่งไล่ชุบแบลลี่ก็วิ่งไล่ชุบคือมันเก่งคนละอย่างเว้ย คือผมอันเนี้ยผมไม่ได้ชม team fight ของตัวเองนะเว้ยผมชม3คนนี้3ตัวชุบเว้ย ผมชม support ผมที่ชนะได้เนี่ยเพราะว่า sup ไม่ใช่เพราะว่าตัว fight เลย อันนี้หลังบ้านเล่นดีมากหลังบ้านผมอะ ได้
ครับ
เล่นดีจัดน้องเล่นดีจัด support ดีจัด